บ่ลอยเด่นฟ้า นภาปุญญคุณมัว นี่จังแม่น แฟนทั้งขัวแฟนทั้งสายหน้าเวทีมาล้นอัง นางเงือสลับซับซ้อน และจ้องอยู่นาน เดินทางไกลมาหลายบ้าน มุกดาหารเมืองบ้านอยู่ น้องแวงใหญ่เป็นบ่อนบ้าน น้องแวงใหญ่ต้องขยี้แม่นบ่
ต้องขยี้ก่อน
น้องแวงใหญ่เป็นบ่อนบ้าน เกิดกำใหญ่มา อุ้ยขอบคุณเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวมาเสียล่ำมาเลย <laughs> น้องแวงใหญ่เป็นบ่อนบ้าน เกิดกำใหญ่มา แสวงหาลำลอง เป็นทำนองเมืองขอนแก่น ลำสังวาสแต่เขา บ่ยาวเยินยันนายสัง พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังหมอลำไว้จะลงอย่าได้ปล่อย คอยส่งเสริมเด้อพี่น้อง หมอลำลองอยู่นาน มือประสานพนมนิ้ว กราบขอบคุณ นะน้องพี่ ความสุขใน โลกนี้ มาโฮมคอน แด่ผู้ฟัง เออ จะเลินโลน
ป้าดสวดสวดพี่น้องสวดสวด
ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขนครับ
ได้ยินก่อนล่ำก่อนนี่เราก็คือจากล่ำได้บาทเนี่ย
เอาแม่
เอา ก็คิดอยากยิบยื่นก่อนคุณแม่เนาะ คุณแม่น้องไม่เมืองชุมแพเขามาสะก่อน
จัดไป
สายตานั้นเห็นอายชายที่เมยมาเป็นคู่ ดูหุ่นสักมาเท รอยเยี่ยมเสน่ห์ลาย
ป้าตัว
มือนี้มาพออายอยากได้ครัวพอดี คงสิมีแน่เดียวล้อเราเอาให้ สองมือใด
หักอ้ายว่าสะเถาะ
หักกันแล้ว
อีหลีติ
หักอีเหลีย
ปาโต
สองมือใดกลุ่มหัวใจมอบให้พี่
อ้ายอยากหัวจักว่าหักอ้ายแต่ตอนใด
อุ้ยแต่โดนแล้วเนาะตั้งแต่สมัยเฮาเรียนอยู่พุละไอ
เอาติ โอ้
ท่านมหาเศรษฐีโอ้
อ้ายเต๋อคือบ่ฮู้
โอ้ไอดี ดีสุดที่นั่น มีผู้เดียวเท่านี้ มาขอคอย
เออ
ว่าแต่งงานแล้ว พี่ เอ้ย
ปาดผู้สาวบ้านนี้สมาจบผู้จบผู้งามแต่เนาะ
พอได้หากินน้ำก่อนรับนี่ละพี่น้อง
ลาเอ้ย
จ้าอาย
ไอ้นี่มาแต่บ้านอื่นเมืองไก่เด้
เอา
ไอ้มาแต่บ้านปุ่นเด้
บ้านไหนอาย
หน้าหน้าพ่านสวรรณเขตปุ่นเด้
เอาจังใดจังมาแต่สวรรค์เขตบัดเนี่ยน้องสิบ่อยากขามเล่าวตีอาย
ไอ้มากับไอ้เต๋อ
ไอ้มักไอ้เตอว่าตี
แมน
น้องกับมาคือกัน
มาแต่ใส
น้องมาตั้งแต่พุละไอเมืองเหนือพุละจ้า
เอาสาวเหนือตีสิ
จ้ามากับแอปเปิลนะเจ้า
ปา โอ้ไอเปิ้ลเจ้านี่คือสาวเหนือใช่ไหม
แอปเปิลเจ้านี่คือแอปเปิลเน่าจ้า
บุพเพตาได้มาพอ โอ้ยมันก่อกันคือตาคาย คาดเป็นคู่บ่มีกาย ใช้อยู่สุดขอบฟ้าสั่งมาพอพบเห็นนางเอ๋ย
ข้าสิได้เป็นเนื้อเป็นคู่กันมาพ่อมาพบกันละอาย
เป็นน้ำสายแน่นเฮา จังคอยดึง ได้มาพอ ป้าตัว
บาดหากินน้ำบดล่ำนี่เนาะอายเนาะ
แอน สองต่อ สองมาพอธรรมดาสาวเบา
บาด
พี่เหลียวเห็นพ่ออยากจับจ้องนาวดึงเขาดอกใส่เฮา
น้องพร้อมละอาย
พี่เต็มใจมักเจ้า อยากเป้าต่อขอสูงในหัวใจของหนู ว่าจังใด วันนี้
กลับมากะหาคือกันนั่นละจ้า
คนทรงเอ๋ย
จ้าอาอาอา
อย่าสุกินใจอายเป็นตายพี่ขอห่วง
ว่าวอีหลีเด้
สรุปความไอหักเจ้า เสียเอาซอน เป็นบ่ว่า เออ คนงาม
อันนี้ไปก่อนล้ำหรืออีหลีอายคนงามเอ่ยนี่
สาวคุ้ย
โอ้ยเนาะ
เงื่อนคุ้ย
อย่าเบาต่อเฮือนกล้วยนะครับมันหูจากกันเท่าสองคนจ่าอาย
ลาน้องสาว ขั้นแม่นอายขั้นแม่นน้องหักอายอย่าไปนอนอยู่ไก่ปอง
เอาแม่นบ่อาย
ขั้นแม่นอายจองหองน่ะของน้องสิบ่ยังได้ล่ะเอ้ย
อีหลีตีอายโอ้อายเอ้ย
แม่น ว่าจังได
คันว่าอายหักดองให้มื่นตาใส่แจวเด้ออายเด้อ
โอ้ยไม่สิบ่แสบบ่น้องเอ้ย
คันมันแสบแจวแจวก็ตามแล้วบ่แม่นตาคอยเนาะอายเนาะ
เอาตาอายนั่นดีบ่หักแพงอายซะบ่
โอ้อายเอ้ย
วางใด
น้องนี่เปรียบคือคุ้ยอีเล่เท่า
เอาคือว่าคือคุ้ยบัดนี้
เฮาหลาย เฮาหลายก็ตามแต่
น้องเป็นคุ้ยติ
เอาบอกคุ้ยกันยังไงเนาะน้องกับซ้ำคุ้ยพุ่นเนาะ
พญา พญาติ
ยอมพี่กายไหมเป็นคู่
อย่าหายแม่ละน้อง
ให้ละเนาะยันไอบ่หัก คือว่าหักครัว โลก ตาบอดบ่เห็นปู
คนทรงล่ะเฮาล่ำเรื่องใดมื้อนี้
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะจ๊ะฮะ
เฮาล่ำเรื่องใดคุณรู้นางอัวบ่
ไม่ยารับใดสบายไปกระเทย
หรือล่ำเรื่องไส้อิ๋ว
เอากระสิล่ำเรื่องอันยังก่อ
เอาสัว
เอาคือเป็นแล้วนั่น ด่าคือปีด <laughs> สิบริล่ำเรื่องตือป้อยไก่ที่ไอ้
บ่ ล่ำเรื่องไส้อิ๋วแล้วโอเคแล้ว
ไม่โดยแม่อยู่ใน บึ้ง อ๋อ ไปเก็บเมียนไว้ สาวได้เบิกใส่คอ หากดีหลายกระเดอ หากไอหลายกระเดอ
หักอายละดีแล้ว
แม่กับพ่อไอ้กีดกัน
พญเลือดบ่ว่าอย่างเลย
ไม่ใช่ผายว่าหันดี
บ่ไม่ไหวบ่ว่าอย่าง
ตีเผาพันว่านางทวกบ่รับเอาไปเป็นภัย
เอาแล้วแต่หึงแล้ว
เอาแต่เหิงละตีแต่เฮือนเฮาคุ้ยพุ่นตี
แมน เออ
คนละคนตัว
ออกชื่อได้ออกชื่อได้
ขนส่ง
ว่า
มาเหลือ ใจหาย
เอาขึ้นเสียหายแล้วบัดนี้
ให้ตัวแม่ไอายบ่มักเนาะ
โอ้ยเราหักอยู่แล้วเรามักไปวัดไปว่า
อีหลีเต
เออ
อุ้ยลูกไผ่ก็มักไปวัดที่กันล่ะ
นั่นแล้ว
หอบพาแล้ว น้ำชา
ปาด
ยอ มไอ้บ้า ให้คนสา
บางยานี่แหม บางยานี่
เป็นยังไง
มัก มักคือกินอัน อัน
กินขี้หมาเทีย
บ่แมน ปาดไอ้ว่าสิย่องเด้
เอาสิยองว่าจังใดอ่ะ
ขนาดว่าท่านกินขี่เสียงยังดีปานนี้ เอ้ย
ปาดขี่กันสิเป็นขี่อ้ายนั่นล่ะจังสิเจ๊ง
ตาสู เพื่อนกินขี่สิซ้ำใดเอา
ปานมาบัด โอ้ยรับไปเป็นบ่เนาะมันนี่
ไปล่ะต่อต่อไอ้ย่องกันนี่
แม่นบ่
เออ
เออไอ้ยองน้องต้องลองให้ได้
แมน
ฮักยิ่งยัง กว่าไปดินโอ้คือไปทางพูน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ไปฮอดพูนละไอ้ มันเหลืออีเหลือไปแล้ว
ไปให้มันเถิก
ความเป็นเนียนนะแผ่นฟ้า เอาคนละขี้ได้ป่ะนี่
เออ
มันหนักเตือ ดุดดังเขา
ป้าตัวเสียบหัวใจบักคักเลย อย่ากลมต่ำปานนั้น
พี่เอ๋ย
หำอายอยู่หัน
โอ้หำจังไดนั่งก้มหาไม่ตัว
อ๋อโอเค
ปาดปีนจนว่าเสียงเป็นแนวอื่น
ดีเด้
ไม่ดีนะนี่ไม่ซอย
แมน ดีเด้ไม่ซ้ำเนี่ยของไอ้ใหญ่กว่านี้
อีลีน่ะ
อีหลี
ปาดไอ้ อังซี
ไม่อยาก สู้
ไปต่อปา กูอดใจบ่ได้แล้วล่ะ
ขอบคุณ
สิมันล่ำยั่วกันปานนี้
เดี๋ยว ขอบคุณพี่น้องนะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะเล็กๆน้อยๆจากขนส่งน้อยเพชรลำเพื่อนและกับพี่ดีสตินั้นรับมาเป็นดอกพี่น้องแต่ว่ายิบยื่นก่อนแม่เพิ่นขึ้นมาว่าจะเป็นก่อนแม่น้องไม่ชุบเมืองชุมแพ
แมน ครับ
ก่อนแม่ดอกฝ่าเพชรภูพานนะคะ
แมน
ขนส่งกับเดาไปมั่วๆนะคะ
เอาล่ำลองล่ำล่าซะก่อน
เอาให้ดี ให้ดีลำลองลำล่า
แมนครับ
อันนาฬิกาตรงเป้านะแม่ไอ้
นาฬิกาตรงเป่าปะติ
มันแม่นลำลองอยู่ติ
บ่
อันลำลองมันก่อนไหนก็ไอ้
ล่ำลองเนี่ย แม่ยายผายแต่งให้
เอา
แมน
ล่าสุดแม่ยายผายแม่ไอ้ดีแต่งก่อนล่ำก็เป็นบัดเนี่ย
แมนครับ ศิลาไม่ฟัง
อมค่อยเลยโอโอเคเลย
เป็น เป็น โอเค
โอเคโอเค
เป็นการอวยพรเจ้าภาพพ่อพ่อแม่แม่เฮาเพราะว่าบ่ท่านเดือกปันใด
ค่ะ
ตอนนี้บ่ท่านทุ่มหนึ่งอวยพรพี่น้องเฮาเพราะว่าเฮาสิใส่เสียงรบกวนพี่น้องเฮาบ่โดน
ค่ะ ขอโทษพี่ขอโทษน้องนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลัง พักผ่อนอยู่นะครับเฮาก็ขอใส่เสียงรบกวนจักนิดจักน้อยนะคะ
แมนครับ ครับ
ให้ความบันเทิงแก่เจ้าของวันเกิด
แมนครับ
แอปเปิล แล้วก็พี่เต๋อ
แอปเปิล เสียเตอเฮา
น้องต้อมนะคะ
แมนครับสุขุสุขคนครับ
ค่ะสุขุมทุกคนนะคะ
เอาอย่างสี่น้องขนส่ง
ค่ะ
ขนส่งเพชรลำเพลิน
ค่ะ
ดิวสุทธินันคำผุนลวงมิตรฮักดีเรคคอร์ด
คำผุนลมิตร ค่ะ
นะครับฝากพี่ฝากน้องได้เด้
ค่ะพี่น้อง
อกับ ติดตามทางช่อง YouTube ดิว
ช่อง YouTube
ดิวสุทธินัน Channel
ดิวสุทธินัน
ขนส่ง
Channel ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง
ครับติด
อะ
ติดตามทาง Facebook ดิวสุทธินัน
ดิวสุทธินันนะคะช่อง Facebook นะคะช่อง Facebook ขนส่งน้อยส้มตำเบปากค่ะ
ฮักดีเรคคอร์ด โอ้เบ๊ปากดิ
เบปากค่ะในงวดนี้นะคะ
โอเค
อ่าไอ
เดี๋ยวจะเฝ้า เออเอาจังที่ขออนุญาตล่ำอวยพร
อ่า ค่ะ ค่ะพี่น้อง
บวกล่ำลองล่ำล่า
ค่ะ
ให้กับเจ้าภาพใหญ่เฮาเสียเตอเฮาสอสีถาวรเฮา
ค่ะ ค่ะ
กับฝากพี่น้องแช่เชียร์ให้การสนับสนุนนะเด้
ค่ะพี่น้อง
อพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ดิวสุธินัน
Channel
Channel แล้วก็ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินน้ำเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะในช่วงนี้ค่ะรับชมรับฟังกับ พี่ดิวค่ะ
และก็ฝากติดตามทางช่องสอสีถาวร Channel
อ๋อกำลังเปิดช่องใหม่เนาะ
แมนครับเปิดมืออื่นเนี่ยแหละครับ
อ่า
โดยน้องต้อมเป็นคนจัดการให้
ค่ะค่ะพี่น้องนะคะ
นะครับ แมนบอ
แมนค่ะ
เราต้องเปิดช่องนะครับ
ค่ะ
รับเหมาก่อสร้างทุกอย่างครับสากกระเบือยันเลื่อลบต้องสอสีถาวร Channel
ค่ะพี่น้องอ่าจัดไปไอ้
เต้ยบอครับ
รับอวยพร
เต้ย
รับอวยพรรับรองรับล่า
แมนล่าไว้ก่อนเดี๋ยวบ่ได้ล่าเด้มันสิเมาแมนครับ
ล่าไว้ก่อนเดี๋ยวบไดล่า คันเขาเมาแล้วเฮาสิไปเลยนะคะ
แมนครับ แมนครับ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ได้เวลาแล้วสิลำลา เอิ้นสั่ง ยับมานั่งไกลไกล ฟังข้าสิสั่งลา คิดฮอด พ่อใหญ่แดงเด้ สมาไปนี้จากลูกหลานไว้แต่เด้ ฟังเสียงเพลงเสียงแค้น
พ่อยายแดงนี่แม่นไผอาย
โอ้ มาล่างมาล่าง
อ๋อพอไอเตอ
ถ้าล่ำลองล่ำล่าเนี่ยมันข่อยมันเงียง
จัดไปอายจัดไป
ได้เวลาแล้วสิลำลา เอิ้นสั่ง ยับมานั่งไกลไกล ฟังข้าสิสั่งลา ลาเด้อน้องเอื้อยอายทั้งคู่หมอลำ ลาก็เด้อหมอแคน หมอแคน ผู้เป่าลำในคืนนี้ หาผมหนีเมื่อแล้วศรัทธาให้คอยอยู่ บุญกุศลซอยอยู่ สู่ขึ้นสู่สวรรค์ ส่วนหนึ่งนั้นคุณพ่อให้มีสุข ส่วนหนึ่งนั้นคุณแม่ให้มีสุข หายจากโรคาทุกอย่าได้มีมาไกล ผมผู้ไกลทางนาสิรอฟังตั้งแต่ข้าว ซุ้มผู้สาวแม่ห่างคันแม่ใหม่ สิลาเจ้าผู้สุคน มือนี่หนอบุญกระมวลมากล้น คนกำลังมาโอม สาธทานทั้งหลาย จงคอยฟังกับผมเบา คันคุณพ่อมีงานหนาเบอร์โทร ให้น้ำส่ง
เบอร์โทรไดนอ
คงบ่เขียนพวกหมู่เจ้า
เอาเบอร์โทรให้แน่
ศูนย์แปดสาม
ค่ะ
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สามสามหกแปด
สามสามหกแปดติดต่อดิวซื้อที่นั่นโดยตรงนะครับพี่น้อง
เบอร์โทรให้น้ำ ส่ง คงบ่เขียนพวกหมู่เจ้า หลานลาสิเตามา สิมาลำฉลองให้สาธายาพอเอาตลอดหอดแจ้งคืนนี้จังสิเศร้า บ่อยากไกลพวกหมู่เจ้า บ้านหากอยู่ทั้งไกล
อยู่หน้าวัดนี่บ่แม่นเตี้ย
เออ
<laughs> คือสมมุติไก่คักแท้
พ่อแม่เอ้ย บ่อยากไกลหากมีเวรจองดึงน้ำอยู่ ลาก็เดินโอสู่ ซุ้มสาว ลาสาวเด้
ล่าสาวเปิ้นแล้วอยู่นะนี่
อายสิสัง
ฟังเด้อสาวเปิ้นสาวแต่สาวแต่งนะคะ
โอ้ยคิดหอดสาวแต่งหลายกูมู
สาวแต่งแล้วผู้งามเด้
นั่นแล้ว
จังหวะ
สิได้ไก่โน วังวังเด้อวังวัง ศิลา ทาน ทานผู้ฟังเดละแฟน เออ คน งาม
สวดสวดครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆนะคะจากพี่ดิวสุธินันท์และก็ขนส่งน้อยเพชรลำเพลินนะคะ เอา
ขอบคุณดีแม่แตงครับ
ขอบคุณอีเมลแต่งน้ำเด้อให้ติปมาหนึ่งร้อยบาทขอให้ได้กลับขึ้นไปหนึ่งร้อยเท่าพันเท่าเด้ออีเมลเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
คันนี้แม่ซื้อเลขรอบนี้ขอให้ถึงหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
เมน
คันบ่ซื้อรอบนี้
ไก่ถือคือเก่า
รอบต่อไปถือตัวเดียวเด้ซื้อซื้อรอบเดียวนี่
เพราะว่า คำว่าซื้อรอบนี้รอบต่อไปก็ถือคือเก่า
บ่ถือตัวเดียว
ถือ
ให้ซื้อรอบนี้เฮงได้รอบนี้
แมนบอ
แมน
ให้ซื้อเด้ออีแม่เด้อนะคะขอบคุณขอบคุณอีแม่หลายๆนะคะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะคะขนส่งน้อยเพชรลำเพลินน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี
ค่ะเฮ็ดคลิปไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะว่าคันอายน้องมาพอกันแล้วก็สิเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ฝาก ฝากพี่น้อง
บ้านเดียวกันพี่น้องฝากพี่ฝากน้องนะคะ
ฝากพี่น้องครับ
ฝาก ฝากพี่น้องกดติดตามให้อาย
ดิวสุธินัน
ดิวสุธินัน
Channel
Channel ด้วยนะคะ
เฟซบุ๊ก ดิวสุธินันฮักดีเรคคอร์ด
เฟซบุ๊ก เด้อพี่น้องเด้อดิวสุธินันฮักดีเรคคอร์ดนะคะพี่น้องคะ
ครับผม
สำหรับผู้ใดอยากติดต่อจองงานนะคะพี่น้องเปิดดากจวดนะคะหันกล่องไปเบิ่งเปิดดากจวดแน่พี่น้องนะคะ อ่าสามารถโทรได้เบอร์โทรนะคะพี่ดีเบอร์โทรใดเนาะค่ะ
ศูนย์แปดสาม สี่ศูนย์แปด สามสามหกแปดครับพี่น้อง
ศูนย์แปดสาม
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สามสามหกแปดครับพี่น้อง
สามสามหกแปดค่ะติดต่อโดยตรงกับพี่ดิวสุทธินันท์
เอา ก่อนสิไปจากพี่จากน้องขออนุญาตลองผลงานเพลงในค่ายตัวเอง
นะคะ ค่ะ
เอิ้นน้องไซมหนึ่ง
เอิญน้องเซมหนึ่งวันสันพี่น้อง
ผลงานเพลงของน้องนิวมุกดา
ค่ะไข่ฮักดีเรคคอร์ดเนาะไอ้เนาะ
แมนครับ
จัดไปค่ะไอ้จวดจัดฟาดบึมนะคะในช่วงนี้นะคะ
พิเศษสำหรับเสียเตอเด้อไอ้ไส้ครับโดนๆพอกันเถอะนึงครับผม สามสิบเอ็ดได้แม่เด้อ ละไป อยู่ใส่ละแฟนอาย ละคนหักเจ้าแปรตาย ยังคิดฮอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ ว่าให้ทน ละกลับมา เด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่ง ในมือหนึ่งนอหลายหน ลอยเป็นมวลไปดนใจ เจ้าอยู่ใส ให้คืน บ้าน ขอบคุณพี่ชายครับ วันเดือนเลือนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลา ปล่อยไอ้ตรมขมเกินไปไม่กลับมาหรือไปกินปลา น้องอื่นละเมอเพ้ออยู่ทุกคืนคอยนานยันกันใจ ตาย ป่าป่ายังบ่เห็นคนหามาหาอายผู้คอยไปไม่จอยปานมาเอียนลกตมเขาสังคมไปลงลงใจได้อยู่ใส่นอเจ้าอายคนเหงาได้นอนมือไกลแนว รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนหนอคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอไรเอินแอวสุดท้ายไอายหมดหวังแล้ว อ้าวผู้ใดโทรมา มาเมื่อปันกับตาเราแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาฐานะแฟนพร้อม แขนรอ ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอิญถึงเจ้าวอนมอนนกกาเริ่มขึ้นคอนกับรังนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่ละแฟนอายคิดหอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงคิดฮอดเจ้าหลายๆหักแปรตายหักแห้งแห้งอย่าใส่น้อคำแพงอายคนเหงา ยังเฝ้า รอ ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอิญถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นคอนกับรังนอนขึ้นไป ไอเอิญใส่หม้อหนึ่งขาเศร้าคำเอิญเจ้าเจ้าให้เราได้ยินบ่บ่มีคนรอนั่นคืออาย รอ เอาไม่ก็ได้ วันเดือนกระเลือนพ่อสอใดเอวันเดือนกระเลือนพ่อสอใดแต่ทางหัวใจไอบ่เลือนตำแหน่งความมักความแพงยังมีให้เจ้าคือเขาบ่เปลี่ยนไปอายเอิ้นใส่บ่หนึ่งหาเศร้ากำเอิญจำจำให้เจ้าได้ยินบ่ว่ามี คนรอ นั่นคือ อาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณของคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะคลิปนี้ขนส่งขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ